ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับป่าใหญ่ หมู่บ้านนี้ดูเหมือนจะสงบสุข แต่ก็เต็มไปด้วยตำนานและก็เรื่องเล่าขานที่น่ากลัว หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเล่าของผีตายโหงข้างจอมปลวก ตามตำนานเล่ากันว่าชายคนหนึ่งชื่อว่าดำรง ที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ ดำรงเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครคบค้าสมาคมด้วย เนื่องจากมีนิสัยที่ขี้โมโห แล้วก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ วันหนึ่งหลังจากที่เขาเมาหนัก ดำรงก็ได้เดินเข้าไปในป่าลึก แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นไม่กี่วัน มีคนพบร่างของดำรงเสียชีวิตอยู่ข้างจอมปลวกใหญ่ สภาพศพของเขาดูบิดเบี้ยว เหมือนถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายทำให้ผู้คนเชื่อว่าเขาเป็นผีตายโหง มีอยู่คืนหนึ่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่มืดครึ้มมากๆ มีฝนตกปรอยๆลมพัดแรงจนใบสะบัดดังพรึบๆ นักเดินป่ากลุ่มหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยเด็กหนุ่มสาวประมาณ4คนได้แก่ นัทซึ่งผู้ที่มีความกล้าหาญ มิ้นก็เป็นสาวที่ช่างพูด บีมมีนิสัยที่ขี้กลัว และคนสุดท้ายที่ชื่อว่าพลอย พลอยที่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ พวกเขาตัดสินใจมาตั้งแคมป์ในป่าซึ่งใกล้กับหมู่บ้านนี้ โดยที่ไม่รู้เรื่องเล่าที่น่ากลัวของผีตายโหงเลย ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งล้อมกองไฟ บีมก็เล่าเรื่องตำนานต่างๆที่ได้ยินจากคนในหมู่บ้านให้เพื่อนๆได้ฟัง เฮ้ย พวกนายรู้ไหม เขาบอกว่าที่นี่มีผีตายโหงอยู่แถวนี้นะ บีมพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ บีม อย่าพูดให้มันน่ากลัวสิ ฉันกลัวนะ มิ้นพูด จากนั้นก็กอดตัวเองแน่น ไม่เป็นไรหรอกนะ ผีไม่มีจริงหรอก นัทก็พูดปลอบใจเพื่อนอย่างมั่นใจ แต่ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าของดำรง เขาว่าเขามาตายที่นี่ แล้วก็กลายเป็นผีที่ยังวนเวียนอยู่ พลอยก็พูดพลางๆมองไปรอบๆอย่างระวัง ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้กลับหยุดกระทันหัน ก่อให้เกิดความเงียบงันที่น่าขนลุก พวกเขาทั้งสี่คนมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ และก็เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ทันใดนั้นเอง เสียงเหมือนคนเดินเบาๆ ดังขึ้นมาจากหลังพุ่มไม้ ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เงามืดๆรูปร่างเหมือนคนกำลังเคลื่อนไหว ผ่านไปทางต้นไม้ใหญ่ มันเคลื่อนไหวแบบแผ่วเบาและเงียบเชียบ แต่เต็มไปด้วยความน่ากลัวที่บรรยายไม่ถูก นั่นอะไรอะ มิ้นร้องด้วยความตกใจ ฉันว่าพวกเราจากไปที่นี่กันเถอะ บีมพูดพลางถอยหลัง แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรต่อ เสียงหัวเราะเบาๆที่ดังมาจากทุกทิศทุกทางทำให้พวกเขาเริ่มรู้สึกว่า พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังในป่าแห่งนี้ เสียงหัวเราะนั้นกลับชัดเจนมากยิ่งขึ้น จนทำให้พวกเขารู้สึกขนลุกไปทั่ว พลอยพยายามสงบสติอารมณ์ และหันไปบอกกับเพื่อนๆว่า อย่าเพิ่งตกใจกัน มันอาจจะเป็นแค่เพียงลมพัดผ่านก็ได้ พลอย เธอแน่ใจนะ นัดถามพลางมองไปรอบๆอย่างระแวง ใช่ ฉันคิดว่าเราไปนอนกันเถอะ พรุ่งนี้จะได้รีบกลับบ้าน พลอยบอกอย่างมั่นใจทั้งที่ในใจเธอเองก็รู้สึกไม่ดีเช่นกัน กลางดึกของคืนนั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังนอนอยู่ในเต็นท์ จู่ๆก็มีเสียงดัง กรอบ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างหักอยู่ใกล้ๆ พวกเขาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ และพบว่าไฟที่พวกเขาก่อเอาไว้ดับลง เกิดอะไรขึ้นน่ะ บีมพูดแล้วก็มองไปรอบๆอย่างหวาดกลัว ฉันว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก นัดพูดด้วยเสียงเบาๆ พลอยเอื้อมมือไปหยิบไฟฉายแล้วก็ส่องออกไปนอกเต็นท์ แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้ต้องกลืนน้ำลายอย่างแรง ที่หน้าของจอมปลวก มีเงาดำๆยืนอยู่ มันดูเหมือนคนแต่มีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ใบหน้าของมันบิดเบี้ยว รอยยิ้มของมันดูน่าขนลุก จนทำให้ทุกคนรู้ว่า นั่นคือ ผีตายโหงข้างจอมปลวก เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนและก็ใกล้เข้ามามากขึ้น เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ มิ้นพูดแล้วก็คว้าของที่จำเป็น พวกเขารีบเก็บข้าวของอย่างรวดเร็ว และก็วิ่งหนีออกจากความมืด แต่เสียงหัวเราะนั้นยังคงติดตามไปทุกที่ ทำให้พวกเขาตระหนักได้ว่า การเดินทางในป่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่เขาเท่านั้น ความมืดปกคลุมไปทั่วทั้งป่า เสียงลมบีดหวิวเหมือนเสียงโหยหวนของผีสางที่ออกมาอาละวาด นักเดินป่าทั้งสี่คน วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งกองไฟแล้วก็เต็นท์ที่ตั้งอยู่ข้างหลัง ทุกคนต่างมุ่งหน้าไปยังทางออกของป่า แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกเส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินนั้น ก็ล้วนแต่พาพวกเขากลับไปยังที่จุดเดิม ขณะที่เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของวิญญาณ ก็ยังคงก้องอยู่ในหูอยู่ นัดเราจะทำยังไงดีพลอยร้องถามด้วยความสั่นเครือ แค่หนีไปให้ไกลที่สุดก็พอ นัดตะโกนกลับ แต่บีมกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเขาไปอีกทาง ความกลัวที่ถาโถมทำให้พวกเขาวิ่งหนีไปคนละทิศละทางจากเพื่อนๆของเขา บีมวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต จนเขาได้พบกับบ่อน้ำเก่าๆกลางป่า ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของบีมซีดเผือด เหงื่อไหลท่วมตัว เขารู้สึกว่ามีบางอย่างมองเขาจากในบ่อน้ำ ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นเงาสะท้อนในน้ำเป็นภาพของแม่ที่เขารักและก็คิดถึง แม่ แม่ครับ บีมร้องเสียงดังอย่างลืมตัว แต่เมื่อเขาก้าวเข้าไปในใกล้บ่อน้ำ เสียงหัวเราะแหบพร่าของผีตายโหงก็ดังขึ้นอีกครั้ง เงาสะท้อนในน้ำนั้น จากใบหน้าที่อบอุ่นของแม่ กลายเป็นใบหน้าบิดเบี้ยวที่น่ากลัวของผีตายโหง ที่ยิ้มเยาะเย้ยอย่างร้ายกาจ แต่ก่อนที่เขาจะหลบหนี มือเย็นเฉียบก็ดึงเขาลงไปในบ่อน้ำ บีมตะเกียกตะกาย พยายามปีนขึ้นมา แต่เหมือนกับว่ามีแรงบางอย่างดึงดูดเขาลงไปในก้นบ่อ เสียงหัวเราะนั้นก็ยังคงดังอยู่ในน้ำจนกระทั่งบีมหายใจไม่ออก และก็หมดสติลงไปในที่สุด มิ้นวิ่งหนีมาพร้อมกับนัทแล้วก็พลอย แต่ในความมืดของเธอก็รู้สึกว่า ตัวเองกำลังเดินวนไปวนมา ทุกสิ่งรอบตัวเธอเหมือนจะซ้ำซากแล้วก็ไม่มีทางออก ทันใดนั้นเอง เธอเห็นบ้านหลังเล็กๆ ที่คุ้นเคย ปรากฏตรงหน้าเธอ เธอรู้สึกดีใจอย่างมาก และเธอก็คิดว่านี่คือบ้านของเธอเองที่อยู่ในหมู่บ้าน นัทพลอย นี่บ้านของฉัน บ้านของฉันอยู่ตรงนี้ มิ้นตะโกนบอกด้วยความดีใจ นัทกับพลอยมองไปที่ทางที่เธอชี้ แต่กลับมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดและก็ต้นไม้ที่หนาทึบ มิ้น เธอพูดอะไรอะ่ะ บ้านที่ไหน นัทถามอย่างงุนงง อยู่ตรงนี้ไง นี่ไง มิ้นยืนยันแล้วก็วิ่งไปหาที่บ้านของเธอ เมื่อมิ้นเปิดประตูเข้าไป เธอพบกับห้องโถงที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่คุ้นเคย กลิ่นหอมของอาหารที่แม่ทำเอาไว้ลอยมาแตะจมูกของเธอ แต่พอเธอเดินลึกเข้าไปในบ้าน เธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าสะพรึงกลัวดังขึ้น ภาพที่เห็นกลับกลายเป็นโลงศพเก่าๆ ที่ตั้งเรียงรายอยู่ตรงหน้า ฝุ่นหนาปกคลุมอยู่ทุกหนทุกแห่ง มันไม่ใช่บ้านของเธอ แต่มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยความตาย เธอกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ เสียงหัวเราะของผีตายโหงก็ดังขึ้นอีกครั้ง มันเหมือนมันกำลังสนุกสนานกับความหวาดกลัวของเธอ มิ้นวิ่งหนีออกมาจากบ้านจอมปลวกนั่นด้วยหัวใจแทบที่จะหยุดเต้น พลอยกับนัทพยายามวิ่งตามมิ้นที่หายไปในความมืด จนกระทั่งพวกเขามาหยุดตรงหน้าจอมปลวกใหญ่ จอมปลวกนั้นดูมีความลึกลับและก็น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก พลอยรู้สึกว่ามีบางอย่างดึงดูดให้เธอเข้าไปใกล้ เธอเริ่มรู้สึกเห็นภาพหลอนที่ทำให้เธอเริ่มเสียสติ ภาพของคนที่เคยเสียชีวิตในหมู่บ้านนี้ กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พวกเขามองมาที่เธอด้วยสายตาที่ว่างเปล่าแล้วก็เย็นชา พลอยอย่าไปยุ่งกับมัน นัทพยายามดึงเธอกลับมา แต่พลอยกลับพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง เราไม่ควรมาที่นี่เลย ที่นี่เป็นสถานที่ที่ต้องห้าม พวกเขาจะไม่ยอมให้พวกเราหนีออกไป นัทพยายามปลอบเธอและบอกให้เธอวิ่งไปกับเขา แต่พลอยกลับเห็นบางสิ่งบางอย่างทำให้เธอต้องหยุดนิ่ง เธอเห็นดำรง ผู้ที่เคยตายโหงอยู่ใกล้ๆจอมปลวกนั่น เขามองมาที่เธอด้วยสายตาแห่งความแค้น เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมากจนเธอรู้สึกว่าหูเธอจะระเบิด เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และความทุกข์ทรมานจากวิญญาณที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย นักเดินทางทั้งสี่คนที่เคยมั่นใจว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น แต่กลับต้องมาเผชิญกับความจริงที่น่ากลัว พวกเขาทั้งสี่คนต่างต้องสู้กับภาพหลอน และเสียงหัวเราะของวิญญาณ ที่ไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาหนีออกไปจากป่านี้ได้ หลังจากวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งมาทั้งคืน จนในที่สุดพลอยกับนัทก็สามารถกลับมารวมกลุ่มกับมิ้นได้ที่ขอบป่า ทั้งหมดหมดแรงแล้วก็หวาดกลัวยิ่งนัก พวกเขาทั้งสามตัดสินใจว่าต้องหาทางหยุดยั้งวิญญาณของดำรงไม่ให้มาหลอกหลอนพวกเราได้อีกต่อไป เราต้องทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้เราเสียเพื่อนไปแล้วหนึ่งคน โถไม่น่าเลยบีม เราไม่สามารถหนีมันได้อีกแล้ว นัทพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ขณะพยายามคุมสติของตัวเองอยู่ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ มันไม่ใช่ผีธรรมดา มิ้นร้องอย่างสิ้นหวัง พลอยที่กำลังคิดหนัก ก็นึกขึ้นได้นึกถึงคำพูดที่ได้ยินจากคนในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการนิมนต์พระมาเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกสาปให้พ้นจากความทรมาน เราควรไปหาพระจากวัดใกล้ๆมาช่วยสวดส่งวิญญาณดำรง แล้วทำลายจอมปลวกนั้น พลอยเสนอด้วยความหวังอันริบหรี่ ใช่ เราต้องทำลายจอมปลวกนั้น ไม่ให้มันเป็นสิ่งที่สิงสถิตของวิญญาณอีกต่อไป นัดเสริมเห็นด้วย รุ่งเช้าของวันถัดมา ทั้งสามคนรีบไปยังวัดใกล้ๆหมู่บ้าน พวกเขาอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับหลวงพ่อที่มีชื่อเสียงในเรื่องการปราบผี หลวงพ่อเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจช่วยเหลือ โดยนัดหมายจะไปที่ป่าตอนเย็นพร้อมกับเครื่องรางและก็บทสวดเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ เมื่อพวกเขากลับมาที่ป่าในตอนเย็น ทั้งสามคนถือจอบเสียม และก็เตรียมขุดจอมปลวก หลวงพ่อเริ่มสวดมนต์บริกรรมคาถา และทันทีที่บทสวดเริ่มดังขึ้น บรรยากาศรอบๆจอมปลวกก็เปลี่ยนไปทันที เสียงลมพัดก็เริ่มแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันมีความหนาวเย็นแปลกๆ ที่ทำให้ทั้งสามคนรู้สึกหวาดกลัว เอาละ เราต้องทำให้มันจบในคืนนี้ นัดพูดขึ้นมาด้วยความตั้งใจ ก่อนที่ทั้งสามคนจะเริ่มใช้จอบและเสียมขุดลงไปในจอมปลวก เสียงจอบและเสียงกระทบกับดินดังก้องกังวานไปทั่วป่า เสียงโหยหวนแห่งความเจ็บปวดก็ดังก้องขึ้น เสียงนั้นคล้ายกับเสียงของดำรงที่กำลังทรมานอย่างสุดเวทนา
หยุดทำลายฉันได้โปรด
เสียงนั้นดังขึ้นออกมาจากจอมปลวก แต่แทนที่จะหยุดพลอยกลับขุดลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเราจะปลดปล่อยพวกเขา มิฉะนั้นน่ะ วิญญาณจะยังคงทรมานต่อไป พลอยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น น้ำเลือดและน้ำเหลืองเริ่มซึมออกมาจากจอมปลวก พร้อมกับกลิ่นเหม็นสาบที่โชยออกมาทำให้ทั้งสามคนต้องเบือนหน้าหนี แต่พวกเขาก็ยังขุดต่อไป ทุกครั้งที่จอบเสียมกระทบดิน เสียงร้องนั้นก็กลับดังขึ้นยิ่งกว่าเดิม และภาพหลอนต่างๆ ก็ปรากฏขึ้นรอบตัวของพวกเขา ภาพของดำรงที่ถูกทรมาน ร่างกายที่บิดเบี้ยว เลือดที่ไหลอาบไปทั่ว ทั้งหมดนั้นทำให้ทั้งสามคนต้องรวบรวมความกล้าอย่างมาก เพื่อไม่ให้หยุดขุดจอมปลวก หลวงพ่อเริ่มสวดคาถาด้วยเสียงที่ดังขึ้น เสียงสวดมนต์นั้นเหมือนจะบรรเทาความทรมานของวิญญาณ เสียงร้องที่เคยดังลั่นก็เริ่มเบาลง เมื่อหลวงพ่อสวดมนต์บทสุดท้ายจบลง จอมปลวกก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ก่อนที่มันจะแตกสลายออกเป็นเสี่ยงๆ ทันใดนั้น ร่างของผีตายโหงที่เคยยืนอยู่ ก็เริ่มสลายกลายเป็นเปลวไฟ ที่แผดเผาไปทั่วบริเวณ เสียงสุดท้ายของดำรงดังขึ้น ก่อนที่ร่างนั้นจะหายไปในอากาศทิ้งไว้เพียงแค่ความสงบเงียบ ทั้งสามคนยืนมองดูภาพนั้นด้วยความโล่งใจ ความกลัวและความหวาดหวั่นที่เคยมีก็เริ่มหายไป พวกเขารู้ว่าตอนนี้วิญญาณของดำรงได้ถูกปลดปล่อยจากพันธนาการของความทุกข์ทรมาน หลังจากเสร็จพิธี หลวงพ่ออวยพรให้ทั้งสามคน และขอให้พวกเขาจำบทเรียนนี้เอาไว้ว่า การเดินทางที่ไม่ระวังสามารถนำพาอันตรายและภัยพิบัติมาได้ พวกเขาเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ แต่พวกเขาทั้งสามคนก็รู้สึกเสียใจ ที่เขาได้สูญเสียเพื่อนไปอีกหนึ่งคน นั่นก็คือบีม ที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้